วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองทรงกลมนะคะ ใบจิ๋วนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบยกซุ้มหัวสิงสวยๆเลยนะคะ ใบนี้นะคะสภาพดีนะคะ เป็นกรอบทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ นอกจากทรงหัวสิงแล้วเนี่ยที่ร้านเนี่ยยังมีทรงหน้าโอด้วยนะคะ ขนาดที่ใกล้เคียงใบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบขัดเงาก็มีนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างเขาก็แกะลายสวยๆนะคะ แกะลายกระหนกยาวๆ ใบจิ๋วๆอาจจะรีวิวมือสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องจะเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันเลยสภาพดีเลยนะคะ ใบนี้ชื่อเผื่อท่านไหนนะคะ จะเอาไว้ใส่ลูกอมนะคะ หรือจะเป็นพาร์ทรุ่นอื่นๆ ก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงค่ะ ด้านบนห่วงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ชืบด้านทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ เป็นฝาหลังนะคะ ก็จะเป็นกรอบทองก็จะมีฝาหน้ากับฝาหลังนะคะ ใช้สำหรับการเลี่ยมกันน้ำนะคะ ชืบน้ำหนักก็ใบนี้นะคะไม่หนักมากด้วยนะคะ อย่างเช่น อย่างใบนี้นะคะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ กรัมนะคะ ใบจิ๋วนะคะ ขนาดนะคะ ความกว้างด้านหน้าเอ่อความกว้างที่หน้าจอนะคะอยู่ที่อ่าน้องโฟกัสค่อนข้างยากหน่อยนะคะ เป็นขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซนนะคะ แล้วก็สูงนะคะก็ หนึ่งจุดหก เอ่อ หนึ่งจุดหก เซนเช่นกันนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ สอง เซนนะคะ ก็เป็นกรอบทองทรงกลมนะคะ เผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ใบเล็กจิ๋วๆนะคะ ใบเล็กจิ๋วๆแบบนี้เผื่อท่านไหนตามหาอยู่น้ำหนัก สองจุดสามศูนย์ กรัมนะคะ สภาพดีด้วยนะคะสนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ รับเช่าทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ